สวัสดีครับ ที่นี่ภูสอยดาว ตรงนี้ก็คือน้ำตกภูสอยดาวครับ เราก็จะเริ่มเดินกันตรงนี้ ระยะทาง หกจุดห้า กิโล สะพานนี้ก็คือ เมื่อก่อนมันจะต้องดีกว่านี้นะครับ แต่ว่า มันน่าจะพังนะ ผมคิดว่าจากน้ำป่า มีความหวาดเสียวเล็กน้อย นี่คือเนินสองญาตินะครับ เนินแรก บายบายภูมิพี่กลับมานะบายบาย คือเนินนี้ มันก็แบบ ชันชิบหายครับ น่าจะเป็น ตัดกำลังใจเหมือนว่า เดินแรกนั่นแหละ คนก็จะค่อยๆเดินกัน อย่างข้างหน้าเราก็มีอยู่หลายคน พอผ่านเนินนี้ไปได้ ก็จะถึงจุดพัก ซึ่งอีจุดพักถัดไปเนี่ย มันจะมีตัวที่มันเรียกว่าคุ้น อีคุ้นเนี่ย กัดแล้วมันคันมาก มีตุ่มๆเหมือนอีสุกอีใสอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ค่อยอยากพักจุดนั้นเท่าไหร่ แต่ว่า เหนื่อยก็ต้องพักครับ ตอนที่เราเล่นมุกเนินส่งญาติครับ เราก็ไม่คิดว่าน้องมันจะทิ้งเราไปจริงๆนะครับ แล้วก็ นั่นครับ เหงาๆไปครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สามจุดห้า โล อ๋อ ถึงลานกางเต็นท์ เวลาเวลาผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่ง ก็ ครึ่งทาง นี่เราก็มาถึงจุดพักเหลือสามโลนะครับ ก็ กลับมาเจอน้องอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้คือฝนตก แล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรกันฝนเลย เพราะว่าเรากะจะเดินตากฝนอยู่แล้ว ก็ชิวๆ ตอนนี้เราก็มาถึงเนินเสือโคร่ง ช่วงที่ผ่านมามันจะแบบแบบเนินซึมๆ ก็ เดินชิวๆ ถ้าจะรีบก็จะเสร็จเหมือนกัน แต่หลังจากนี้ขึ้นละ อันนี้ของจริง ก็จะเป็นอันนี้ชันมากๆอันหนึ่ง แล้วก็ เนินมรณะที่ขึ้นชื่อ ก็ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้น้องๆก็หายไปหมดแล้วครับ ตามไม่ทันครับ <laughs> จอกจังวะ ตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวที่เป็น signature ครับใคร ไม่มาที่ไม่ใช่สิใครมาภูสอยดาวแล้วมาไม่ได้ถ่ายรูปที่นี่ก็ เหมือนมาไม่ถึง แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีรั้วตรงนี้กั้นก็คือเราสามารถเดินลงไปที่หน้าผาข้างล่างได้เลยเห็นไหมว่า แต่ว่าตอนนี้เขากั้นรั้วละ อ่าเพื่อความปลอดภัยครับ อ่าวันนี้หมอกเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะ insert รูปที่มันไม่มีหมอกเข้าไปปัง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 มีกี่รูปก็ไม่รู้ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงลานสนภูสอยดาวแล้วครับ ก็ ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงสิบนาที ก็ ชิวๆไม่เร็วมากไม่ช้ามาก นี่คือดอกหงอนนาคนะครับเป็น signature ของที่นี่ก็คือ เขาเคลมว่า มีที่นี่ที่เดียว อาจจะมาเจอได้เฉพาะช่วงปลายสิงหาถึงต้นกันยา อะไรเงี้ยครับคือบานน้อยมากแต่พอบานปุ๊บมันจะบานเต็มทุ่งเลยเลย นะ สวยมากก็ ที่มาหน้าฝนก็มาดูวันนี้กันละครับ เอาคุ้มค่า พอตอนเย็นทุกคนก็มีหน้าที่ทำอาหารกันนะครับส่วนผมเป็นหน้าที่บ่นบ่นไปเรื่อยๆ ไปพูดเร็วๆดิว่า <laughs> เชฟครับคุณเวลาแค่สิบห้านาทีครับ
ใกล้แล้วครับเป็นรูปเป็นร่างสองเมนูแล้ว อันนี้ อันนี้ไข่พะโล้ แต่เวอร์ชันนี้สีจางๆหน่อย
เหมือนไม่ใช่ไข่พะโล้ปลอมนะครับ ตอนเช้านี้ก็หมอกเต็มไปหมดเลยครับก็ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวจะเดินลง
แต่ว่าลังกาหลวงกะว่า
น่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวจะ recap ข้างล่างว่าใช้เวลา
อีกรอบ สามวันแล้วอะ
กี่นาทีแค่นั้นแหละครับ เจอกัน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที ครับแบบเดินชิวๆ ครับ มาทิ้งท้ายกันหน่อยด้วย น้ำตกภูสอยดาวชั้นสอง สวยมาก แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ